ครับเรื่องของโรคมะเร็งอ่ะโรคมะเร็งเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยมันมีวิธีการรักษาอยู่ด้วยกันนะครับ ก็หลากหลายวิธี ซึ่งวิธีการรักษาที่ปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าได้รับการยอมรับมากที่สุดแล้วกันนะครับ target therapy นะ ซึ่งไอการรักษาด้วยโรค target therapy เนี่ยค่าใช้จ่ายสูงมากนะเอาพูดตรงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเอ่ออันนี้อาจจะแนะนำพวกเรานิดนึงเนาะนะครับ ใครที่เอ่อ ยังไม่ได้วางแผนเรื่องนี้ไว้นะครับ ต้องรีบวางแผนเนาะนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ โรคต่อมานะครับเรื่องของโรคหัวใจนะครับ ก็มีค่าใช้จ่ายในการรักษาประมาณหนึ่งล้านถึงสองล้านบาทเลยนะครับโอ้สูงมากสูงมากๆเลยนะครับ แล้วก็มากกว่านั้นก็คือโรคหลอดเลือดในสมองนะครับ หลอดเลือดสมองนี่ก็เรียกว่า เป็นโรคที่ค่าใช้จ่ายสูงพอสมควรเลยนะนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านถึงสองล้านแปลว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับ ถ้าใครเนาะที่ยังไม่มีตัวสวัสดิการตัวนี้นะพี่ไออาจจะแนะนำนิดนึงว่าลองกลับไป รีวิวนะครับ เรื่องของสวัสดิการตัวเนี้ยนะครับของเราติดตัวไว้นิดนึงโอเคนะครับ พี่ว่าบางทีมีไว้ยังดีกว่าไม่มีนะครับ